พบกับช่องชินชิน Adventure กันอีกแล้วแต่ตอนนี้ คุณคงรู้ใช่ไหมว่าผมแขนหัก ใช่ ผมแขนหักก็จริง
จัดอันดับ 5 Earth Pony สุดแข็งแกร่งใน
แต่ตอน นี้เขาถอดเฝือกมือออกแล้วนะครับผม
My Little Pony จะมีตัวไหนบ้างนั้นเป็นเมนของทุกคนหรือเปล่า คลิปนี้
แม่ ถอดหมวกออกแล้วน่าจะดีขึ้นแล้วตอนนี้ เราจะมาวาดตัวละคร Smiling Critter ของผมเองนะครับ มันเป็นตุ๊กตาไม่ใช่หรอ
สวัสดีโบรนี่ผู้ติดตามช่อง Pipo Plus และคนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคน
เออยืนได้ลืม
ไปดู fan art น่ารักน่ารักที่น้องๆเนี่ยส่งเข้ามาให้ปิโป้พร้อมพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากทำจัดอันดับยูนิคอร์นและเพกาซัสไปแล้วนะคะ
มันดูทุเรศมาก
หลายคนจิ้งจกแล้วก็ชอบมากเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองกลับมา
เราก็เลยมาสานต่อกันที่ Earth Pony นะคะ
วาดไอ้ Smiling Critter ของผมอีกนะเพราะว่าตอนนี้แขนผมยังหักอยู่
จากคลิปจัด อันดับเพกาซัสเนี่ยก็มีหลายคนเลยนะคะ มาแย้งว่าพิงกี้พายเนี่ยเร็วที่สุด หนูลูก พิงกี้พายเป็น Earth Pony นะคะ ไม่ใช่เพกาซัสแถมเป็นตัวละครที่ bug อยู่เหนือทุกกฎเกณฑ์อีกด้วย ส่วนอีกหลายเสียงนะคะ ก็บอกว่า Fluttershy เนี่ยเร็วกว่า Rainbow Dash อีกในตอนที่เธอโมโห อันนั้นก็ถือว่าเป็นซีนของนางไปนะคะ แต่ตามข้อมูลปัจจุบันเนี่ย Rainbow Dash คือเร็วที่สุดแล้วนะคะ ถ้าแข่งกันจริงๆ แล้วก็ Fluttershy เนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอน เพราะไม่ใช่สิ่งที่เธอถนัดเนาะ และเช่นเคยค่ะ ใครอยากส่ง fan art น่ารักน่ารักแบบนี้เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับปิโป้นะคะ
ผมดูอีกแล้ว
ก็ส่งกันเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจ Facebook Pipo Plus เลยนะ
ไม่นะ
ส่วนใครที่เคยส่งแล้วนะคะ ก็ส่งได้อีกนะส่งแล้วส่งซ้ำได้เลยแต่ว่าอย่าเอาผลงานคนอื่นมาก็พอค่ะ
ผมคงเข้าใจความบั๊กของ โทรศัพท์ผมแล้วใช่ไหม
โอเค เรามาฟัง 5 อันดับ Earth Pony กันเลยดีกว่านะคะว่ามีตัวไหนบ้าง อันดับที่ 5 มอสพาย มอสพายนะคะเป็นลูกสาวของพิงกี้พายนั่นเอง เธอเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากมายเกี่ยวกับหิน ดีไม่ดีนะคะ เธอสามารถสื่อสารกับหินได้ด้วย เธอแสดง part ความแข็งแกร่งให้เราได้เห็น อย่างเช่น ตอนที่เธอนั้นสามารถทำลายก้อนหินขนาดใหญ่ที่จะตกลงมาใส่พิงกี้พายได้ในเวลาอันรวดเร็ว คือถ้าไม่แข็งแกร่งจริงเนี่ยทำไม่ได้นะคะเนี่ย ก้อนหินเนี่ยมีน้ำหนักและขนาดใหญ่ขนาดนั้น และมอสพายทำลายมันได้เร็วสุดๆเลยล่ะ แน่นอนนะคะ เธอเลยมาติดอันดับ
ผมจะไปตัดตอนที่ผมวาดตัวเสร็จแล้วนะครับผม
1-5 Earth Pony ใน list นี้นั่นเอง
เจอกันคือผมบอกว่าตอนที่ผมวาดตัวเสร็จใช่ไหมตอนนี้ผมวาดหัวเสร็จแล้วเนี่ยผมขอโทษด้วยนะครับ
ใหม่ ขวดเดียว
<laughs> เพิ่งเห็นเมื่อกี้
ผมจบในหนึ่งเดียว ไม่ใช่ 2 in 1 ของอิม Head and Shoulder 2 in 1
จะให้มันเหมือนอยู่ในคนมากที่สุด
สวัสดีโบรนี่ผู้ติดตามช่อง Pipo Plus และคนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคน
โอ้ยโหมาอีกแล้วคุณสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมชอบดู ปีโป้พัทเออใช่ พูดถูกแล้ว ครับผมตอนนี้ผมติดโพนี่อยู่อะไรเงี้ยตอนที่ผมกลับมาดูเป็นครั้งที่
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่
แรกครั้งแรกกลับมาดูเป็น
My Little Pony Collection จาก
ครั้งแรก
Pipo Plus นะคะและในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตัวนะคะเพื่อนคนสุดท้าย
เพราะผมก็เคยดูโพนี่แต่ตอนแรกผมก็ไม่ได้อิงอะไรออก ตอน
ของ Rainbow Sparkle นะคะ
ที่ผมเห็นตาสเวอร์มาผมก็เลยรู้สึกว่าอยากดูขึ้นมาแล้วก็กลับไปดูเลยทั้งปีเลยอะ
ก็คือหนึ่งใน main โอเคก่อนจะไปกล่าวเกริ่นนะคะ ไปดู fan art น่ารักน่ารักที่น้องๆเนี่ยส่งมาให้พี่โป้เลยดีกว่าค่ะ ซึ่ง Rarity นะคะ
คุณลองทายมาว่ามันคือ
เนี่ยนับเป็นตัวละครที่หลายคนเนี่ยฝากเมนกันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ
มันมีปีกไหม คุณลองทายมา
เพราะว่าตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยพี่โป้เนี่ยโดนคนขอให้ทำเจาะลึกประวัติ Rarity เยอะมากๆเลย
ให้ทายมาในคอมเมนต์ตอ
แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมใครๆก็ต่างเทใจให้กับ Rarity นะคะในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะลึกล้วงลับไม่ใช่พูดถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับ
นแรก แต่ถ้าคุณดูถึงตอนนี้คุณเป็นถึงแฟนคลับผมแล้วเนี่ย
Rarity นะคะ แต่อาจจะหยิบมาแค่น้ำจิ้มเนาะ
ยกเว้นพอ
เพราะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกล้วงลับแบบจัดเต็มกันในคลิปรวมเหล่า
ผม มาช่วยกันยังไงก็ไม่รู้
Menifics เลยนะคะ และถ้าใครอยากส่ง fan art น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็ส่งกันเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจ Facebook People Plus เลยนะคะ เพจ Facebook ไม่ใช่
คุณจะเห็น
Facebook ส่วนตัวนะ เพราะว่า Facebook ส่วนตัวเนี่ยพี่โปก็ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านแชทนักหรอกเพราะงั้นส่งมาที่เพจดีกว่านะคะ
ใน Smiling Critter ของ ผมแน่นอนทุก ครั้งนะถ้ามีตัว Smiling Critter
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวของ Rarity กันเลยดีกว่าค่ะ
และมันก็เปลืองไปมากเลยด้วยซ้ำ
Rarity Rarity นะคะ เป็นม้ายูนิคอร์นเพศหญิงที่มีความหลงใหลในด้านความงามแฟชั่นต่างๆ เธอพยายามอย่างมากในการจะเปิดร้านเสื้อผ้าสวยหรูในโพนี่วิลและเธอเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งชาติ
โอ้ยเรดี้ใครๆก็รู้จัก
ความมีน้ำใจ หรือความใจกว้างนั่นเองค่ะ อ่ะ งงอะดิ ทำไมไม่คุ้น ทำไมไม่ใช้เมตตา เดี๋ยวเราจะไปขยายความเพิ่มในคลิปนี้ค่ะ การพัฒนาและการออกแบบลอเรนฟาวส์นะคะ ได้แรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครนี้จากของเล่น Toy นั่นก็คือโพนี่ใน Gen 1นั่นเอง Rarity นะคะ ได้ inspiration มาจากโพนี่ที่ชื่อว่า Glory และ Sparkle โดยใช้โทนสีของ Glory และใช้รูป cutie mark ของ Sparkle นะคะ ส่วน character กิริยาท่าทาง หน้าที่ต่างๆ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Rainbow Dash ใน Gen 3 ที่เธอเนี่ยเป็นนักแฟชั่นดีไซเนอร์สวยหรูนั่นเอง ส่วนชื่อของเธอนะคะ ก็ได้มาจากโพนี่ใน Gen 3 ในชื่อเดียวกันค่ะ นั่นก็คือ Rarity นั่นเองค่ะ ในการพัฒนาตัวละคร Rarity ใน Gen 4 Rollin Faust ต้องการสื่อว่าเธอเป็นโพนี่ที่สวยมากๆ สวยแบบตะลึงอึ้งว้าวเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเหมือนกับโพนี่ตัวอื่นๆนะคะ เวลาที่เรามองไป
ขอโทษด้วยถ้าไม่ได้ยินเสียงผมนะครับผม
เธอเนี่ยจะมี detail เล็กๆ ที่เสริมดุลคำว่าสวยที่สุดอยู่ค่ะ เช่น ทรงผม แผงคอ ดวงตา และขนตาต่างๆนะคะ จะมีรายละเอียดที่มากกว่าตัวอื่นๆค่ะ เช่น การที่ตัวละครเธอเนี่ยติดขนตาปลอมเป็นต้น ก็จะมีกิมมิคที่ลึกกว่าคนอื่นนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ย Rarity อ่ะมันจะเป็นตัวละครที่สวยที่สุดจริงๆนะ คือแบบว่ามองปุ๊บเอ้ย ตัวละครเนี้ยตัวแทนความสวยชัวร์เลย ส่วนการที่สไปซ์เนี่ยหลงรัก Rarity นะคะ ไม่ได้ถูกวางแผนไว้ตั้งแต่แรก แต่เพราะว่า Rollin Faust เนี่ยต้องการจะสื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้ว Rarity เนี่ยสวยแค่ไหน Faust นะคะ จึงเขียนให้สไปซ์เนี่ยหลงรักเธอ และเอ่ยชมเธออยู่เสมอร่ำไป ซึ่งพัฒนาไปจนทำให้เขาเนี่ยคลั่งรัก Rarity อย่างมากเลยล่ะค่ะ ส่วน Carousel Boutique นะคะ บ้านหรือร้านตัดเย็บเสื้อผ้าที่เธออยู่เนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบตามของเล่นของ My Little Pony ใน Gen 1นะคะ ซึ่งมันก็เป็นม้านั่นเองค่ ซึ่งสังเกตดีๆนะคะว่าบ้านของ Rarity เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนม้าหมุนเลย ในตอนแรกนะคะ Rarity เนี่ยจะเป็นตัวแทนแห่งธาตุแรงบันดาลใจ หรือในภาษาอังกฤษนะคะอ่านว่า Element of Inspiration แต่มันดูยากเกินไปที่จะเข้าถึงนะคะ และไม่ได้สอดคล้องกับองค์ประกอบธาตุอื่นๆที่เหลือสักเท่าไหร่ ลอเรนครอสนะคะจึงเปลี่ยนเธอให้เป็น Element of Generosity หรือความมีน้ำใจ ความใจกว้าง ความเอื้ออาทรแทนนะคะ แต่เอาจริงๆนะธาตุแห่งแรงบันดาลใจเนี่ยก็เข้ากับ Rarity เหมือนกันนะ เพราะตลอดทั้งเรื่องเนี่ย Rarity เนี่ยมองหาแรงบันดาลใจอยู่ตลอดเลย แต่พอเอามาผนวกเข้ากับเพื่อนอีก 5 ตัวแล้วเนี่ย มันไม่เข้ากันจริงๆด้วย ดีไซน์ของตัวละคร และใน final นะคะ Rarity เนี่ยก็ได้มีลักษณะเป็นตัวสีขาว แผงคอและหางสีม่วง ส่วน Cutie Mark นะคะ เป็นรูปทรงคล้ายเพชรพลอยนิลจินดาสีฟ้าเปล่งประกาย ซึ่งก็มี 3 อันเลยนะคะ บุคลิกภาพ Rarity นะคะ จะเป็นโพนี่ที่ดูหัวสูงหน่อยๆค่ะ ด้วยความรักสวยรักงาม และอยากจะเป็นดีไซเนอร์ อยากอยู่ในวงการมายา เธอจึงมีนิสัยติด glam แบบสุดๆเลยล่ะ
มันไม่ใช่ Smiling Critter นี่หว่า
ความหรูหราแฟชั่นของเธอชอบมากเลยในอารมณ์
อันใหม่มันคือ Nightmare Critter อันนี้ผมจะกลายเป็น
เธอค่อนข้างถือสิ่งที่สกปรกอย่างผมไม่มิดเลยล่ะค่ะ
ผมตั้งชื่อวันนี้ว่า
แต่เธอเนี่ยสามารถยิ้ม
ก่อนเลยกัน
แหวะออกมาได้อย่างไม่เกรงใจใครเลยเธอเป็นคนทุ่มเทมุ่งมั่น
กดข
และตั้งใจมากๆความจริงจังของเธอนะคะ
อตุ๊กตา
อยู่ในระดับเดียวกับ Applejack เลยค่ะในเรื่องของการทำงาน
กดตุ๊กตา
แต่เธอเนี่ยจะมีอารมณ์ขันมากกว่านะคะ
ผมนึกชื่อไม่ออกแล้ว ตั้งชื่อแบบนี้ไว้ก่อน
เป็นโพนี่ที่ออกแนวประจบสอพอค่อน่ข้างมาก
แน
จากที่เราเห็นเธอเนี่ยใช้คำพูดในการหว่านล้อมโพนี่
อันนี้มันเขียนง่ายกว่าอันโน้นอีก
เพื่อให้เธอได้ในสิ่งที่ต้องการ เรื่องยกตัวละครพันตัวนกตัวใหญ่เนี่ยต้องให้เธอเลยล่ะค่ะเธอชอบความโดดเด่นเป็นสง่า
เขียนง่ายกว่าของจริงอีกของจริงโคตรทุเรศทุเรศ
งานแฟชั่นหน้ากล้องต่างๆ
แต่คุณนุ้ย
เธอก็ต้องการที่จะมีส่วนร่วมและเฉิดฉาย
ถ้าเพื่อน
แถมเธอเนี่ยยังเป็นโพนี่ที่ค่อนข้างมากพิธีรีตองด้วยนะ
ๆของผมมาดูนะคะ
แหม คนมันอยากจะเป็นดีไซเนอร์
ผมขอบอกว่า
มันก็ต้องเรียนรู้เรื่องหรูหราไว้หน่อยดิจริงไหม
อย่าบอกคุณนุ้ยนะ
แต่ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะดูสวยเลิศเชิดไม่แคร์เนาะแต่เธอเนี่ยเป็นคนค่อนข้างวิตกกังวลและคิดมากที่สุดเลยล่ะ
อย่าบอกว่า ผมเขียนในโปรเกมมันสวยขนาดนี้
ในบรรดา Main Six เนี่ย เธอนะคะ เป็นคนที่คิดมากแล้วก็จิตใจอ่อนไหวเป็นอันดับที่
ตุ๊ก
2 เลย ซึ่งอันดับที่ 1นะคะก็จะเป็น
ตา
Fluttershy เนาะที่ขี้กลัวแล้วก็มีความอ่อนไหว และถึงแม้ว่าเธอจะดูหัวสูง ติดหรู ติด glam ดูมั่นใจ แต่เธอเนี่ยก็เป็นโพนี่ที่ร้องไห้บ่อยมากๆ ในบรรดา 6 ตัวละครนี้เนี่ย Rarity เนี่ยเจอเรื่องน่าผิดหวังหนักที่สุดเลยทุกๆคนต้องสังเกตนะ และกิมมิคเล็กๆที่พี่โก้ชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนสังเกตดูเวลาที่ Rarity เนี่ยร้องไห้ น้ำตาของเธอนะคะ จะเป็นสีดำอ่อนๆหรือสีเทา รู้ไหมคะว่าทำไม มันเป็นการสื่อถึงว่าร้องไห้และเครื่องสำอางไหลนั่นเองค่ะ คือในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่ร้องไห้หนักๆเนาะอายไลเนอร์หรือมาสคาร่าต่างๆ ที่เราปัดลงไปบนตาค่ะ มันจะไหลออกมาเนาะแล้วเวลาร้องไห้เนี่ยมันก็จะเป็นคราบ ดำๆเขรอะไหลออกมา ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องสำอางสมัยก่อนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเครื่องสำอางหลายแบรนด์เนี่ยก็กันน้ำกันน้ำตาไหลต่างๆมากแล้วเนาะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะอันนี้คือจะเป็น signature เลยลองแล้วก็จะเป็นคราบดำๆด้วยนะ ส่วนที่บอกว่าเธอเนี่ยเจอเรื่องผิดหวังมากที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็นเพราะชีวิตโพนี่วิวกับชีวิตที่เธออยากเป็นเนี่ยมันค่อนข้างสวนทางกันมากๆ เส้นทางที่เธอคาดหวังเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง แม้ในตอนจบเนี่ยมันจะออกมาด้วยดี หรือว่าสถานการณ์มันจะพลิกแพลงใดๆ แต่เธอเนี่ยก็นับว่าเป็นโพนี่ในกลุ่มนะคะที่ต้องปรับตัวมากที่สุดเลยแหละ และเห็นสวยเลิศเชิดไม่แคร์เวอร์แบบนี้ Rarity เนี่ยเป็นตัวละครที่มีน้ำใจมากเลยนะ เสียสละอยู่บ่อยครั้งและมันกระทบกับงานเธออย่างมาก เช่น ในตอนที่เธอปรากฏตัว เธอตัดขนหางสีเขียวของเธอให้กับแมวของเจ้า เพราะหนวดข้างหนึ่งของมันเนี่ยขาดหรือการที่เธอนั้นไปเที่ยวเทศกาลแลกของเพื่อเสียสละให้แอปเปิลแจ็คนั้นได้ของที่เธออยากได้ และความมีน้ำใจของเธอนี่แหละ เหมือนดาบสองคมที่กลับมาทิ่มแทงเธอ เพราะในการแข่งขัน Fashion Week นั้น เธอได้ให้ผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งได้ยืมลายผ้าของเธอไปในการเป็นต้นแบบ แต่แล้วไอ้ผู้เข้าแข่งขันคนเนี้ยมันก็ดันเอาผ้าที่เธอคิดค้นเองอะไปทำเสื้อผ้าสุดสวยงาม ซึ่งมันกระทับลายกับของเธอแบบเต็มๆเลยล่ะทำให้เธอนั้นต้องคิดค้นงานใหม่ขึ้นมา และเกือบที่จะอดได้รับชัยชนะในงานนี้เลยล่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่สอนอะไรได้เยอะมากๆเลย ซึ่งเป็นการยืนยันด้วยว่าใน Equestria เนี่ยไม่ได้มีแต่ลาเวนเดอร์สายรุ้งแล้วก็ความโลกสวยใดๆ ซึ่งมีความปกตินะคะรักโกรธโลภหลงต่างๆเนาะอยู่ที่เมืองใหญ่เมืองแห่งอนาคตอย่างเมนฮัตตันนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าเธอจะเจอสถานการณ์ที่ดูแล้วจะมีแต่คนเห็นแก่ตัว แต่เธอนั้นก็ยังคงเป็นคนที่มีน้ำใจและเอื้ออาทรอยู่เสมอเช่นเคยค่ะ และเธอจะไม่บอกถึงคำว่ามีน้ำใจและใจกว้างได้ยังไง ตลอดซีรีส์นะคะจะแสดงให้เราเห็นถึงความพยายามของเธอในการปรับตัว ทั้งการต้องลุยสิ่งสกปรกในตอนที่ลงแข่งงานพี่สาวกับน้องสาว หรือตอนที่เธอเนี่ยต้องยอมรับให้ได้นะคะ กับการมาร่วมชายคากับ Applejack ที่มีความสกปรกมากๆ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะต้องปรับตัวมากมาย แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปของเธอเลยนั่นก็คือ เธอจะต้องสวยเด้งดึงตลอดเวลา ทุกคนมันสวยอะช่วยไม่ได้นะคะ เธอเกลียดสีเขียวอย่างมากเลยล่ะ แต่ถึงกระนั้นเธอก็อยู่กับมันได้ สังเกตจากการที่เธอเนี่ยทำชุดให้เพื่อนๆนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่กับมันได้ สีเขียวเนี่ยจะไม่มีทางมาอยู่บนตัวเธออย่างเด็ดขาดเลยล่ะ ธาตุประจำตัว อันนี้จะมาคลายประเด็นที่สงสัยกันนะคะทุกคน ในคลิป Fluttershy เนี่ยพี่โป้ได้บอกธาตุของ Fluttershy คือธาตุแห่งความเมตตาใช่ไหม
พ่อไม่มาเหรอ
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็เข้ามาทักท้วงเลยว่าจริงๆแล้ว Fluttershy เนี่ยเป็นธาตุแห่งความใจดีนะ ที่พี่โป้เนี่ยตีหัวมาแบบนี้ เอาจริงๆต้องขยายความให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจก่อนนะคะว่าธาตุของ Fluttershy เนี่ยคือ kindness ซึ่งแปลไทยแล้วนะคะ มันก็จะแปลได้ว่าความเมตตา ความใจดีต่างๆนะคะ ซึ่งปิโป้เนี่ยพูดไม่ผิดหรอก มันจะเป็นความเมตตาหรือใจดีก็ได้ค่ะ แต่พากย์ไทยเนี่ยเขาแปลตรงนี้ว่าเป็นใจดีเนาะถ้าอิงจากพากย์ไทยเนี่ยปิโป้ก็อาจจะพูดผิดไป แต่ด้วยบริบทแล้วจะใจดีหรือเมตตาเนี่ยมันก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะคะ ซึ่งก็ยังจัดว่าข้อมูลนี้ถูกต้องอยู่นะคะ ส่วน Rarity เนี่ยในภาคแปลไทยเนาะ มันแปลไทยว่าธาตุแห่งความเมตตาใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยยืนยันเลยนะว่าผิดค่ะ เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ย generosity นะคะ ซึ่งแปลแล้วเนี่ยจะได้ความหมายประมาณว่า ความมีน้ำใจ ความใจกว้าง หรือเอื้ออาทร ส่วนเวอร์ชันของช่องฟรีทีวีช่องหนึ่งนะคะ ได้แปลตรงนี้ว่าความใจกว้างนั่นเอง ซึ่งในความเห็นความเป็นไปได้และความเป็นจริงนะคะคำว่าใจกว้างเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับต้นฉบับภาษาอังกฤษที่สุดแล้วค่ะ เพราะงั้นเราขออนุญาตหาทางความเชื่อของตัวเองที่เคยฟังมาว่าเป็นธาตุแห่งความเมตตา และยืนยันว่าธาตุของ Rarity เนี่ยเป็นธาตุแห่งความมีน้ำใจใจกว้าง ส่วนความเมตตานะคะ ดูแล้วเนี่ยมันจะสอดคล้องกับความเป็นตัว Fluttershy ซะมากกว่า งั้นเราส่งต่อความเมตตาให้กับ Fluttershy และเรายืนยันได้เลยว่า Rarity เนี่ยเป็นใจกว้าง มีน้ำใจเอื้ออาทรนะคะ พลังและความสามารถ
ท่านผู้ชมถ้าผมว่าตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วมันแปลกไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม
Rarity ก็เหมือนยูนิคอร์นทั่วไปเลยค่ะที่สามารถใช้ telekinesis การใช้
สวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้ แม้ว่าเวทมนต์ของเธอจะไม่ได้เพิ่มคาถาตามที่ Twilight คาดไว้แต่เธอจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมาย
ขอให้ปีนี้มีความสุขนะครับผมเพราะว่าผมปิดเทอมแล้ ว
อย่างเช่น หาอัญมณี
Goodbye สิ
การตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างศิลปะต่างๆ เป็นต้นค่ะ พลังคร่าวๆของเธอเนี่ยก็ประมาณนี้เลย ไม่ได้โดดเด่น
ถ้าคุณไม่กดติดตามไอ้นี่จะไปบุกบ้านคุณและระเบิดบ้านคุณกดติดตามอยู่นี่
และ อะไรที่คล้ายของตัวละครประมาณนี้ค่ะ พัฒนาไปจนเป็นตัวที่เก่งกาจได้นะอย่างเช่นในตอน Inspiration Manifestation Spike นะคะ
กดติดตามอยู่นี่ โอเคกดติดตามแล้วนะครับ Goodbye
ได้นำตำราโบราณมาจากปราสาทสองพี่น้อง และ Rarity เนี่ยก็ได้อ่านมัน ก่อนที่ Rarity นะคะ จะสามารถเสกสรรสร้างสิ่งต่างๆออกมาได้
Goodbye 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 Goodbye.